อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนคลองเจริญ1เดินเคาะประตูบ้านแจ้งข่าวสารโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่โดยนายเพชรสาเจริญประธานชุมชนคลองเจริญ1และนางวรรณดาคนงามประธานอสม.คลองเจริญ1พร้อมกับเจ้าหน้าที่อสม.จำนวน5คนประกาศผ่านหอกระจายข่าวและเดินเคาะประตูบ้านภายในชุมชนเพื่อแจ้งข่าวสารจากจังหวัดอุดรธานีโดยในชุมชนมีประชากรทั้งหมด 1,512 คนมี 274 ครัวเรือน ซึ่งได้แจ้งประกาศให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์รายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.เจ้าหน้าที่รพสต.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อลงทะเบียนในโปรแกรมโควิด Watch Out และตรวจหาเชื้อด้วย ATK กักตัวที่บ้านตัวเอง 7 วันดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขกำหนดหากมีอาการหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 ให้ไปตรวจหาเชื้อได้ทุกโรงพยาบาลนางวรรณดาคนงามประธานอสม.เปิดเผยว่าวันนี้อสม.คลองเจริญ1ได้ออกเดินเคาะประตูบ้านชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงประกาศจังหวัดอุดรธานีและแนะนำว่าถ้ามีญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์หรือกลับจากต่างประเทศให้มาแจ้งประธานชุมชนหรือมาแจ้งประธานอสม.เพื่อที่จะได้รับการลงทะเบียนผ่านโปรแกรมโควิด Watch Out และตรวจหาเชื้อด้วย ATK ให้เรียบร้อยและยังบอกกับประชาชนว่าให้ช่วยกันสอดส่องดูแลหากพบเห็นผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงด้านนายเพชรสาเจริญประธานชุมชนคลองเจริญ1กล่าวว่าหากมีบุคคลแปลกหน้ามาจากพื้นที่แพร่ระบาดทางเราก็จะประชาสัมพันธ์ขึ้นหอกระจายข่าวให้พี่น้องในชุมชนได้รับทราบโดยทางชุมชนได้ร่วมกับอสม.คัดกรองและประชาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในชุมชนจะต้องเอาใจใส่ให้ถี่ถ้วนโดยเฉพาะช่วงนี้ก็อยากให้ฟังข่าวสารจากทางจังหวัดเพื่อที่จะได้ช่วยกันป้องกันให้ดีที่สุด
วันนี้ประธานอสม.ก็ได้ พาอสม.ออกเคาะประตูบ้าน ชาวบ้านในชุมชนคลองเจริญหนึ่ง แล้วก็มีการแนะนำว่า ถ้ามี ประชาชนเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าต่างประเทศ ให้แจ้งประธานชุมชนหรือว่าประธานอสม.เพราะว่าจะต้องได้รับการตรวจโควิด Watch Out หรือว่า ATK ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แล้วก็ให้แนะนำว่า บ้านใกล้เรือนเคียงให้ดูแลกัน ช่วยกันดูแลชุมชนค่ะ ถ้าเดินทางเข้ามา ก็ต้องไปติดต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อที่จะรับการตรวจ ATK หรือว่า โควิด-19 Watch Out
เฮาก็ต้องประชาสัมพันธ์ขึ้นหอกระจายข่าว ให้พี่น้องได้รับทราบถ้าผู้ใด มาจากต่างจังหวัดสีแดงหรือต่างประเทศ ต่างๆ ก็ให้รายงานทางชุมชน ทางชุมชนก็สิได้รายงาน เข้าส่วนของอสม.อสม.ก็ รายงานเข้าส่วนศูนย์สุขภาพชุมชน เหล่านี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ เรื่องนี้ ทางชุมชน มีภาวะ คัดกรองและประชาสัมพันธ์กับอสม.อยู่ตลอด กับคณะกรรมการชุมชนอยู่เสมอ นี่ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ สาธารณสุข กำหนด หากมีอาการ ไข้ ไอแห้งๆเจ็บคอ อ่อนเพลีย เหงื่อออกตอนกลางคืน ปวดกล้ามเนื้อ อย่างรุนแรง หรือสัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้ป่วย ยืนยันโควิด -19 สามารถตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ ทุกโรงพยาบาล ใกล้บ้าน
จ้าจ้า
นี่มาลูกหลานสิมากินปีใหม่
แจ้งพ่อเพชรก็ได้แจ้งหน่อยแจ้งอสมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยผมมีพี่น้องกาฬสินธุ์เนาะครับ มีแต่อยู่ดีเลย
เอาไอ้ต่อยแล้วใหม่อีหยังหั่น ใหม่ใบไม้แล้วบ่
แล้วลงหนูลงมาทั้งนี้ถึงไม่ได้บ่เนี่ย